ครับสวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทุกๆคนนะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ สารรอบตัวเรา นะครับชั่วโมงที่สี่นะครับ ในชั่วโมงนี้นะครับคุณครูจะได้อธิบายเกี่ยวกับ การแยกสาร นะครับในรูปแบบต่างๆให้กับนักเรียนได้รับทราบไปชมกันเลยครับ การแยกสารผสมนั้นมีหลายวิธีมากๆเลยนะครับมาดูวิธีที่หนึ่งครับ การแยกสารโดยการหยิบออกนะครับ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมกับของแข็งที่มีขนาดและลักษณะแตกต่างกันชัดเจน นะครับ โดยการใช้มือหยิบออกเขี่ยออกหรือใช้วัสดุอื่นช่วยหยิบออก นะครับนักเรียน นะครับ ภาพแรกนั้นนะครับมี เมล็ดถั่วนะครับที่ผสมกันอยู่ในถาดนี้นะครับ หลังจากนั้นนะครับเด็กผู้หญิงคนนี้ก็จะใช้มือ นะครับในการหยิบ เพื่อแยก เมล็ดพันธุ์พืชออกจากกัน นะครับเหมือนที่อยู่ในจานนี้เลยนะครับ ตัวอย่างนะครับของการแยกสารผสมด้วยการหยิบออกนะครับก็อย่างเช่น การแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสารนั่นเองครับ ต่อไปครับการร่อนนะครับเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็ง นะครับที่มีขนาดแตกต่างกันผสมกันอยู่ออกจากกัน โดยของแข็งมีขนาดเล็กนะครับและไม่สามารถใช้มือหยิบออกได้ นะครับโดยในที่นี้นะครับเราก็จะมีอุปกรณ์ก็อย่างเช่น ตะแกรงหรือว่ากระชอนนะครับ ให้สารผสมที่มีอยู่นะครับใส่ลงไปในตะแกรง นะครับหรือว่ากระชอนของเรา หาแบบนี้ นะครับ ใส่ลงไปในตะแกรงหรือว่ากระชอนเหมือนภาพนี้เลยนะครับหลังจากนั้นทำการร่อนครับ สารที่มีขนาดเล็กกว่ารูนะครับ สารที่มีขนาดเล็กกว่ารูก็จะผ่านรูออกมานะครับส่วนสารที่มีขนาดใหญ่กว่าก็จะติดอยู่ด้านบนตามภาพนี้เลย นะครับ การแยกสารผสมโดยการร่อนนะครับก็อย่างเช่น การร่อนเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ การร่อนแป้งนะครับในการทำขนมนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับการแยกสารผสมด้วยการระเหิด นะครับ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งที่ระเหิดได้ ผสมกับของแข็งที่ระเหิดไม่ได้ครับ คือการให้ความร้อนกับสารผสมนั้นจะทำให้สารที่ระเหิดได้ เปลี่ยนสถานะจากของแข็งกลายเป็นไอ โดยไม่ผ่านสถานะของเหลวก่อนครับ ทำให้แยกสารที่ผสมนั้น ออกจากกันได้ ยกตัวอย่างนะครับ ขณะนี้นะครับ มีทรายและเกล็ดไอโอดีนผสมกันอยู่ หลังจากนั้นให้ความร้อนครับ ให้ความร้อนเข้าไป นะครับ จะทำให้เกล็ดไอโอดีนนั้นระเหยออกไป เหลือแต่ทรายที่อยู่ใน บีเกอร์นั่นเองนะครับ การแยกสารด้วยการระเหิดก็อย่างเช่นนะครับ การแยกเกล็ดไอโอดีนออกจากทรายโดยให้ความร้อนกับสารผสมนั่นเองครับ ต่อไปครับ การใช้แม่เหล็กดึงดูดออก เป็นวิธีการแยกสารผสมที่ในส่วนประกอบหนึ่ง ของสารผสมนั้นมีสมบัติในการถูกแม่เหล็กดึงดูด เรียกว่าสารแม่เหล็ก นะครับ โดยการนำแม่เหล็กวางสัมผัสกับสารผสมนั้นๆนะครับ ก็จะทำให้นะครับ สารดังกล่าว ที่เป็นสารแม่เหล็ก นะครับ ถูกดูดติดขึ้นมานั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ แม่เหล็กที่ดึงดูดนะครับออกจากกองขยะนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะเรียกอีกคำหนึ่ง นะครับว่า ปั้นจั่นนะครับ ลักษณะของปั้นจั่นตัวนี้นะครับจะมี นะครับแม่เหล็กที่มีขนาดใหญ่นะครับอยู่บริเวณปลายนะครับและก็จะ ดูดนะครับ ดูดเอาเศษเหล็กนะครับที่อยู่ในกองขยะเพื่อแยกออกมาจากกองขยะนั่นเองนะครับหรือเรียกว่า ปั้นจั่นไฟฟ้า การรินออกนะครับเป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวโดยของแข็งจะไม่ละลายในของเหลวนะครับโดยการค่อยๆรินออก นะครับโดยการค่อยๆรินออกอย่างเช่น ก่อนที่เราจะหุงข้าวนะครับเราต้องทำความสะอาด ข้าวสารเสียก่อนนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราค่อยๆรินน้ำนะครับ ออกจากหม้อโดยที่ข้าวสารก็จะไม่ไหลออกมาด้วย นะครับ หรือการล้างผักผลไม้ต่างๆนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการล้างนะครับเราก็ใส่ภาชนะ และเปิดน้ำใส่ภาชนะหลังจากล้างเสร็จแล้วนะครับเราก็จะทำการ รินน้ำออกจากภาชนะนั่นเองครับ ต่อไปนะครับเป็นการตกตะกอนนะครับ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งแขวนลอย อยู่ในของเหลว โดยสารผสมนั้นจะมีลักษณะขุ่น นะครับ โดยการตั้งสารทิ้งไว้นะครับให้เกิดการตกตะกอนนะครับหรือใช้สารส้มหรือใช้สารส้มนะครับ เป็นตัวกลางเพื่อช่วยให้เกิดการตกตะกอนได้เร็วขึ้นนะครับโดยการแกว่งครับแกว่งสารส้มนะครับ ในสารผสมนั้นแล้วตั้งทิ้งไว้จนทำให้เกิดตะกอนนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของน้ำคลอง นะครับ เพราะน้ำคลองนั้นนะครับเป็น สารแขวนลอยนะครับเมื่อนำสารส้มไปแกว่งนะครับ จะทำให้ของแข็งนะครับตกตะกอน ลงยังด้านล่างของภาชนะนะครับส่วนด้านบนก็จะเป็นของเหลวใสนั่นเองครับ การแยกสารผสมนี้นะครับก็อย่างเช่น นะครับขั้นตอนหนึ่งของการบำบัดน้ำเสียนะครับโดยการทำให้เกิดการตกตะกอนนะครับส่วนใหญ่นะครับบ่อบำบัดน้ำเสียพวกนี้นะครับก็จะอยู่ใน โรงงานอุตสาหกรรมนะครับ ต่อไปเป็นการแยกสารผสมด้วยการกรองนะครับ เป็นวิธีการแยกสารผสมที่มีของแข็งผสมอยู่กับของเหลวหรือใช้แยกสารแขวนลอยออกจากน้ำครับ โดยการเทสารผสมนะครับผ่านอุปกรณ์ที่มีรูพรุนเช่นผ้าขาวบางนะครับกระดาษกรองสำลีกระชอน จะทำให้อุณหภาคนะครับของแข็งที่มีขนาดใหญ่กว่า นะครับ ติดอยู่ด้านบนนะครับส่วนน้ำหรือสารละลายที่เป็นน้ำนะครับก็จะผ่าน รูพรุนลงมานะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ผู้หญิงคนนี้นะครับทำการคั้นกะทินะครับหลังจากนั้นนะครับเมื่อคั้นเสร็จแล้วนะครับก็ เททั้งหมดนะครับลงในผ้าขาวบางนะครับลงในผ้าขาวบางซึ่งผ้าขาวบางก็จะมีรูเล็กๆนะครับทำให้ของเหลวนั้นอยู่ในภาชนะ ส่วนกากมะพร้าวนั้นก็จะอยู่ในผ้านั่นเองครับ การแยกสารผสมด้วยการกรองนะครับเช่น การ กรองกากกาแฟออกจากน้ำ นะครับหรือการกรองกากมะพร้าวออกจากน้ำนั่นเอง นะครับ ต่อไปเป็นการระเหยแห้งนะครับ การระเหยแห้งเป็นวิธีการแยกสารผสมนะครับที่มีของแข็งละลายอยู่ในของเหลวอย่างผสมกลมกลืนเป็นเนื้อเดียวกัน นะครับเรียกว่าสารละลาย นะครับโดยเราจะให้ความร้อนครับ โดยเราจะให้ความร้อนแก่สารผสมนั้น นะครับจนสารผสมนั้นระเหยครับ เกิดการระเหยกลายเป็นไอ นะครับจนเหลือสารที่มีสถานะเป็นของแข็งนั่นเอง นะครับยกตัวอย่างภาพนะครับอันนี้เป็นน้ำเกลือ อ่า น้ำเกลือเด็กๆลอง บอกคุณครูสิครับว่าน้ำเกลือนั้นเกิดจากอะไรผสมกันอยู่ เกิดจากน้ำผสมกับ เกลือนั่นเองนะครับเมื่อเราให้ความร้อนไปเรื่อยๆนะครับก็จะเกิดการระเหย นะครับของเหลวก็จะเกิดการระเหยนะครับเมื่อของเหลวระเหยจนหมดไปนะครับก็จะเหลือ นะครับเกลือ นะครับที่อยู่ในภาชนะเอง นะครับ การแยกสารด้วยการระเหยแห้งนะครับก็อย่างเช่นนะครับการทำนาเกลือนะครับหรือว่าการทำเกลือสมุทร นะครับวิธีการนะครับโดยการปล่อยน้ำเค็มเข้ามาในพื้นที่นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตร นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะใช้ความร้อนนะครับจากดวงอาทิตย์ นะครับ ทำให้น้ำนั้นค่อยๆระเหยไปสุดท้ายสิ่งที่ได้ก็คือเกลือนั่นเอง นะครับ ต่อไปนะครับก็คือการต้มครับการต้มเกลือสินเธาว์แบบดั้งเดิมนะครับโดยการนำน้ำเค็มนะครับมาให้ความร้อนนะครับความเมื่อไอน้ำระเหยไปก็จะได้เป็นเกลือเอง นะครับ สรุปนะครับ เราสามารถแยกสารผสมในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างไร นะครับได้ครับเช่นการใช้มือหยิบแยกกรวดออกจากเมล็ดข้าวสาร นะครับใช้การกรองแยกกากมะพร้าวออกจากน้ำกะทิ นะครับ การรินแยกน้ำซาวข้าวออกจากข้าวสาร นะครับสำหรับชั่วโมงนี้ไม่มีการบ้านนะครับคุณครูหวังว่านักเรียนจะตั้งใจดูคลิปนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ